นาฬิกาสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับผู้ชมฮะไปดูประเด็นเรื่องโควิด สิบเก้า แจ้งสั้นๆ ตัวเลขวันนี้เสียชีวิตลดลงเหลือ ยี่สิบเก้า คนเองนะฮะ
ติดเชื้อรายใหม่ สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คนนะคะ
ขณะที่เมื่อวานนี้คุณหมอพิสมัยศรีรังสรรค์ท่านผู้ช่วยโฆษกศบคท่านแถลง ท่านเตือน ว่าหนึ่งมิถุนายนซึ่งในสามสิบเอ็ดจังหวัดจะเริ่มเปิดผับบาร์สถานบันเทิงอาบอบนวดคาราโอเกะ
ค่ะ
ขอให้เน้นมาตรการ คนมาให้บริการทั้งหมดพูดกันตรงๆพนักงานเสิร์ฟใครต่อใครหมอนวดเอาพูดกันง่ายๆ
อืม ค่ะ
ต้องวัคซีนสามเข็มนะฮะ
สามเข็ม ใช่ค่ะ
ต้องเข็มกระตุ้นแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
สองเข็มไม่พอเพราะมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่และอีกหกอีกสี่สิบกว่าจังหวัดยังไม่อนุญาต
สี่สิบหก จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีเหลืองอันนี้ยังไม่ให้เปิดนะคะ สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวด
แล้วก็เน้นย้ำผมเติมให้คุณหมอหกศูนย์แปดขอให้งดเถอะอย่าไปเที่ยว
ค่ะ
เพราะ มันมีประเด็นเมื่อวานนี้เนี่ยคนเสียชีวิตเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เห็นว่ามีข้อมูลน่าสนใจก็คือ
มีท่านหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วฉีดครบ สี่ เข็มแล้วนะคะ วัคซีนไม่ได้อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด ด้วย อันนี้คุณหมอ
ขณะที่คนเสียชีวิตเมื่อวานนี้สามสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบห้าคนไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย
ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นนี่เน้นย้ำกันยังประมาทไม่ได้ใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ คือคุณหมอบอกว่า สี่ เข็มและไม่ได้อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด และเสียชีวิตมันสะท้อนให้เห็นว่าการระมัดระวังกับมาตรการส่วนบุคคลยังจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ
อะไรเหลือมาตรการส่วนบุคคลหนึ่งหน้ากาก
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
สอง ล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
ถ้าถามผม อัตตาหิอัตโนนาโถ ล้างมืออย่าไปใกล้อย่าไปจับอะไรยังไงจับปุ๊บล้างปั๊บใส่หน้ากากเพราะมันยังมีความเสี่ยงอยู่
ค่ะ
อ่ะ